พี่น้อง
เอ้ย
อ๋อมันสิบ่ได้เฮ็ดของเขา
ได้ก่อนมันละบาด
มาแล้วบ้าน
งามเนาะใหญ่เนาะ กำลังนุ่มๆเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบจ้ะพี่น้องมีนาคมหกเจ็ดเนาะจ้ะ วันนี้ยายกรบ่ได้ไปหาหมากใหม่หมากจองเด้อพี่น้อง ออกต่อไปมาหาเห็ดบ้านสังหอมเนาะ
แมน
อำเภอบ้านสังหอมอำเภอมุนทลิกแม่นบ่
แมน
เอาสิโศกสิมานบ่พี่น้องมา มือแรกเก็บเห็ด เอาสิมานบ่เห็นแต่เพิ่นเก็บเสียวๆเนาะไป ไปนำกันเบิ่งสิมานบ่
ไป ไปลองเบิง
เออ
ว่าที่หูปลาหูหมองคือเขาบอ ได้ก่อนสิมานบอมันนี่พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกัน
ดอกเหล็กแหกมานพี่น้อง กำลังผอซองดอกเฮ็ดผึ่งแดงหน่อยเนาะ
แมน
โอ้ยกำลังผอของเขาพี่น้องเอ้ย
เด้อควรเลย
เออมาเด้อควันเอ้ย
เอาเอาหาอีกกสิมานไปเรื่อยนี่บาง
ไปสตาร์ใหญ่ปะ พี่น้องดอกหนึ่ง แดงหน่อย ห้าอย่างแข็ง เจ้าบ่ได้กันแล้วว่าเนาะ ออกหัวเหล็กว่าจักคือ นี่ดอกนี้ก็เท่าบ้านนี่ ว้าย เท้า ดอกเท้าพี่น้อง เถาจนเปื่อย <laughs> โอ้ยเถาจนเปื่อย โอ้ยชาคนชาดีเนาะพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันตอนมันออกคือว่าน่ะ บ่ได้มา อีกสองเสมอสิบ่ออกบ่เอาแห้งเลยพี่น้องเดือน นี่ดิ นี่ก็เถา โอ้ย โอ้ยไปแกงไหนอยู่บ่นี่ จะเถาสิ เอาโลดละพ่อนี่กินเฮ็ดจักเทียอยู่ เถาก็เอาไปแกง หามันเสียม บ่ เฮ็ดสองสามดอกเถาได้ล่ะ โอ้ยนม เขาเจ้าได้บ่ เห็นเขาเจ้าว่า บ่ ของคือใหญ่เลย หน่อยยังนมอยู่ได้นี่เนาะ ยังใส่ได้อยู่
ผ่านอยู่ซ้ำนี่
เออผ่านอยู่
ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยเฮ็ดตานี่
ดอกนี้ก็ใส่ได้อยู่ ได้อยู่พี่ยังขอ
ทุบบานเอ้า พาไป
มันบานเฮ็ดเถาติ
บานมาหาเถา
บานไปหาเถาเลยพี่น้องแต่ว่ามันแข็งกันนะ เอาไปเกียงพี่น้อง เถาก็เอา ว่านี่กินแกงเห็ดอยู่ อืมปอจะเห็ดเถาพี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะมันออกมาสองเสมอล่ะเงาสีเถาคือว่าล่ะ มันมาเก็บเขา สองดอกนี้งามอยู่เนาะ
แม่น
อุ้ยพี่น้องเลย
เฮ้ยแนวนี้แล้วสิได้แกงครับถ้า ถ้าซ้ำนี่บ่ถือว่าเฒ่าได้เนาะ
บ่แล้ว
โอ้
นะ ถอนยังเหลืองงามอยู่ เอาจะได้เกียงอยู่ดอกคือ
เนาะ
โอ้ ใส่ได้อยู่พยาคอนแข็งอยู่ได้ล่ะฮะ เกียงหมดเนาะ
อืม
โอ้ยได้หรือว่านี่
อืมโอ้ยเฒ่า
มันเถาพี่น้อง ไอ้ก่อนจะไปเกียง บ่ได้กินจักเทียไปลองเกียงก่อน มันสิเสียบ่เนาะดอกเถาเนาะ
แม่น
บ่ได้ก็สองดอกนี้คือสิ ยังหนุ่มอยู่เนาะ
โอ้ยซ้ำดอกหน่อยนะเนาะพอด
อืมยังเนื้อี
แกงนี่
เนาะยังทีหลายยังมีดอกหน่อยติดอยู่ดอก <laughs> น่ะ
เอาตาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่
นี่จะเถาได้พี่น้องนี่ดอกนุ่มเมื่อกี้ดอกได้นี่
ถ้าเฒ่านุ่มๆปะปนกันไป
เถาก็เอาได้นะเนาะ อืมมันมาบ่ทันเฮ็ดออก
ไป หาเบิ่งอีกเบิ่ง ไปลุ้นน้ำกันอีกเบิ่ง ในคามัน คามันเห็ด ผึ่งแดงคาลายน้ำเขาบ่ มาที่หลังหมู่ พ่อกับพ่อเฮ็ดดอกเถาเนาะยายเนาะ
ดอกนี้เป็นยังไงดอกนี้ ยังหนุ่มอยู่ตัวละ นี่ดอกเดียวนี่บ่ เฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง ใส่ได้อยู่ซ้ำนี่
ดอก
ดอกนี้นมอยู่นี่เนาะ เอาครั้งแรกของปีเก็บเห็ดเหิง
สิบ่พอได้แกงบ่เนาะ
ได้แกงอยู่ดอก
แกงอยู่แท้ละ
อืม
แถวนี้มันพอเหลืออยู่ค่อยหาเอาเนาะ
นี่พี่น้อง
แม่นบ่ ตอนนี้บ่ เอาเดี๋ยวเด้อ
ดอกหน่อย
เดี๋ยวล่ะ
นี่ น่ะ
งามอยู่นั่น
นี่เด้ โอ้ยมันเถาเนาะ
เออ นั่นน่ะ
มันเถามันเถามาได้ดอก น่ะ
โอ้
มันเถามาไป ดอกนี้นุ่มจ้ะพี่น้อง ดอกดอกนุ่มแล้ว
โอ้โหแกงแสบ ดอกซ้ำนี่พอดีแกงแสบเนาะ
อืม
นี่มีดอกนึง
ว่างานสิหาอย่างในที่ล่ะ
ใส่ได้บ่
ใส่
พุ่งข้างหน้า
ใส่ ไอ้ที่ยังไม่เห็น โอ้นี่ โอ้มันเถา
โอ้มีอีกบ่เนาะ
อืม
อือ
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้อยู่เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้มันเถาเรียบไป โอ้เถา
อ่า
มันเถาแล้วเถาเปื่อยฮะ
ก็สิบ่ได้แล้วเนาะ
อืมอืม
กำลังออกใหม่ก็มีพี่น้องเบิ่งแน่น่ะ
อืมยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่น
มันเป็นจี จะออกมาอีกไม่จักเถื่อ
โอ้ พี่พี่ดอกนึงพี่พี่ แดงๆเห็นแดงๆไกลๆ นั่นดิ งามอยู่งามอยู่
มันออกห่างๆเนาะ เยอะ พวกเก็บไปแล้วบ่จัก
แม่นบ่ข้างคอน
ใส่
อุ้ยแม่นตัวนี้ งามเนาะใหญ่เนาะ กำลังนุ่มๆเลย สวยๆ จะได้แกงแซ่บๆมันนี่ละพี่น้อง โอ้ยดอกนี่
มันเถาเนาะ
สวยมือหลวเลย
เถาก็เอา
หามึงดอกนุ่มอีก
ตรงแดงข้างหลายได้นี่เนาะ
อืม
ดอกจุ่มๆเลย
โอ้งามเนาะ
ก็ออกหน่อยเลย พอบ่
มาใหญ่มาก
พอ
พออยู่
พออีกแล้วบ่ โอ้ย
สองดอกแฝด
สองดอกเปียกก็
นี่นี่เย็บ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 นั่นกำลังเห็นน่ะ
นี่ขอโทษเห็น
นี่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 เห็นแล้วบ่
ใส่ บ่
นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้ กำลังออกกำลังออก
ดอกไปดอกไปดอก
อุ้ย คืองามเทบาน
งามแห้งขนาด โอ้โหโอ้โห
สวยงามเลย
เห็นด้วยกันเออ
นี่นี่นี่ นี่สองดอกแฝดนี่
ไปปาไปปา ปาคนสิได้ยิน
นี่มานมานมาน เอองามเลย
งามแห้ง พี่น้อง
โอ้ย
อ๋อ มันสิบ่ได้เฮ็ดของเขา
ได้ก้อนมันละบาน
มาแล้วบ้าน
อืม
เดี๋ยวก่อนเราเป็นผู้เห็น
เห็ดผึ้งแดงขาลายออกเป็นเงาเลย
อืม กำลังมันเป็นสีหนองกำลังออกเนาะ มันกำลังออกพี่น้อง
อืม
ที่ไหนก็
เสียอะไรอีก
อืม ที่อีกบ่ ที่มาเอาสองดอก
สองดอกนี้ให้งามบาน พอดีแกงเลยบาน
โอ้ ว่าแม่นสิบ่หมานนำเขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสวยๆเลยบาน ขาอยากหยาบด้วยพุ่นนี่เนาะ
อืม
งามงามพอดีแกงเลย รอเบิ่งอีกเบิ่งยังขามัน ขาสู่ขามันอีก พอได้แกง ยายขอยังนอมันควักวับวับ
พออีกแล้วพออีกแล้ว
ยังไงยาย
เฮ็ดผึ้งแดงขาลายพออีกแล้ว
เออเฮ็ดผึ่งแดงขาลายมาจ้ะ
ท่านผู้ชม
ใช่ละ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งอุ้ยคืองามดอกบาน
ท่านดอกงามเนาะปากจะปากปากก้นมา ปั๊บ
เสียงรถก็มาพุ่นว่าอย่าปากอย่าปากเขาเนาะ
เสียงรถมาเสียงรถมา
กำลังเด้อพี่น้อง
แดงขาลายเด้อพี่น้องมันสองหอมเนาะ
แม่น กำลังออกกำลังออก
ไอ้ก่อนก็มามือแรกแล้วนี่
มือแรกกันหมานเลยเนาะ
อืมเป็นงามๆเลย
หามันอีกมั้ยหามัน หาเบิ่งหมู่มัน
เออนี่ก็
อืม มันต้องมีหมู่มันล่ะ
ดอกนี้เป็นเห็ดผงแดงหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้งามเนาะ
ดอกยังงามอยู่ ใส่ได้
ใส่ได้ใส่ได้หมานอยู่ดอกหมานอยู่ดอก
งามเลย มันเป็นเหลืองๆเท่าไหร่
หาเบิ่งอีกเบิ่ง
ไอ้ก้อนดอกงามเนาะ
แม่น
มันสิบ่ได้เสีย
หาเบิ่งหมู่มันก่อน ธรรมดาเนี่ยเห็นดอกนึงมันต้องมีหมู่หน้าเนาะใหญ่เนาะ หาเบิ่งให้สิพอ คนก็หาเห็ดหลายหลายพี่น้อง มันสั่งหอม ปีนี้ยายกรก็มาทีแรกคือกัน ฮะ นั่นยายกรพออีกแล้ว นี่เพิ่นว่า โอ้มานเลยยายกรนี่ แจ็คดอกแจ็คดอก
สอง
สองดอกว่าสั่น
บ่บ่บ่ปานใดดอกพอใส่อยู่
เอาเอาเอา
เฮ้ยดอกแข็งดีแฮะ โอ้ยเอาโหลดแล้วนี่เนาะ
มันแข็งเลยดอก มันแข็งเนาะ
อืมเอาโหลดเอาโหลดจำนี่
โอ้ผุนดอกหนึ่งผุน
แข็งเลย ใส่
นี่แม่นบ่นี่ดิ
เออใส่
แม่น โอ้บ่แม่นบ่แม่น
โอ้
พุ่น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  พุ่นเท่าพุ่น นี่เห็นบ่ แม่นอยู่บ่
อืม
อ๋อ
ดอกที่ยาวๆนี่
หาอีกหาอีก ถ้าออกออกเป็นเป็น
โอเค
เป็นเวิ้งแน่เนาะ
แล้วเขาจะเก็บเอาอย่างไร
เนาะ มาทีหลังเขา แถวนี้บ่มีบ่
อู้ขึ้นว่า
เฮ็ดหยังอะ อุ้ยเนาะอุ้ยคืองามเด้อ
เฮ็ดเพิ่งข้ามได้เนี่ยนี่ เนาะ
อุ้ย
ดอกงามแฮง
งามงามงาม
เอาพี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะพี่น้องยอดใดยอดมัน แกงหนึ่งเนาะ
แม่น
ว่าแม่นสิบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดผึ่งขาลายในถนอมงามนี่
มานี่
กำลังออกพี่น้อง
เฮ็ดผึ้งขาลายกำลังออกเนาะ
อืมกำลังออก
ถือว่า
ก็ได้
มานอยู่มื้อนี้เนาะ
หมานอยู่ดอกถือว่าหมานอยู่พี่น้องหมู่เพิ่นก็ผู้ใดผู้บ่คือกันเนาะ
แม่น
ได้แต่ดอกเถาพี่น้อง เฮ็ดผึ่งแดงหน่อยได้แต่ดอกเถามันสิเริ่มออกใหม่ว่าจักคือ เอาถ้ารุ่นไปเรื่อยๆถ้ารุ่น ทั้งหน้าจะรวยนะเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหน้าจะรวยกะ ฝนก็ตกแห้งคือกันเนาะ
จักมื้อใดล่ะสิออก
อืมยามแม่นเฮ็ดบดนี่ออกก่อนออกแท้ละเฮ็ดบดขึ้นว่าเอาคลิปนี้กะสิลาพี่และน้องกลับบ้านแล้วจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องหนูกร Channel มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ว่าเราสิไปหากินแนวใดแหน่เนาะ
แม่น
สิไปหาเฮ็ดก็สิไปหาอีหยังพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดกับบ่หลายปานใดนะ ย่างจนหวาได้พี่น้องจังได๋ซ้ำนี่นี่ เกี่ยวบ่ได้เนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้านนี้กลับบ้าน
มาไม่แกงเฮ็ดกินเนาะ
ไปแข่งเฮ็ดตัวบ้านนี้